สนับสนุนโดยโคโนตบวกโคโนตพลัสข้าวเมล็ดเต็งรวงโตน้ำหนักดีสีสวย ใช้ได้กับพืชทุกชนิด โคโนตหนึ่งลิตรหนึ่งขวด บวกโคโนตพลัสหนึ่งลิตรหนึ่งขวด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า กดหนึ่งแฟนเพจฟาร์มอโกร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ เที่ยวลุยทุ่งดีเจนางฟ้าวรินดาคุปติธรรมกุลนะคะ วันนี้เราจะมาบุกตะลุยงานกิจกรรมของเรากับ Network Check In ที่ตลาดน้ำวัดลำพญา คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะวันนี้ศิลปินมากมาย รวมไปถึงคุณผู้ชมนะคะแฟนๆของครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแบบเพียบๆสปอนเซอร์ใจดีแบบแน่นๆถ้าพร้อมแล้วไปทัวร์ในงานกันเลยค่ะไป เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาที่คุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมกับ Network ของเราเนี่ยลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราคุณผู้ชมต้องอย่าลืมที่จะลงทะเบียนนะคะเพราะว่าการลงทะเบียนมันจะทำให้คุณไม่เสียสิทธิ์ในเรื่องของของรางวัลของแจกมากมายในลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่เตรียมมาให้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินไม่มีค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้คือคุณอยากได้เสื้อกันอยากได้หมวกอยากได้กระเป๋าคุณต้องมาลุ้นในงานทุกครั้งแต่ต้องลงทะเบียนก่อนค่ะเข้ามาถึงกิจกรรมของงานอย่าลืมนะคะนี่คือจุดลงทะเบียนนอกเหนือจากนี้ค่ะจุดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ราคาพิเศษเฉพาะงานของเราเท่านั้นกับสปอนเซอร์ใจดีมากมายไปที่บูธแรกค่ะ คุณผู้ชมคะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรตัวจริงค่ะผู้ใช้จริงใช่ไหมคะยิ้มได้นะคะ <laughs> ต้องบอกว่าเวลาเราไปในกิจกรรมของเราทุกครั้งแน่นอนที่สุดกับบูธฟาร์มาโกเราจะมีผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลผลผลิตต้นไม้พืชผลหรือว่าการกำจัดแมลงต่างๆที่คุณผู้ชมสามารถที่จะได้ในราคาพิเศษของฟาร์มาโกทุกครั้งที่มีงานเท่านั้นเลยนะคะสามารถที่จะมาสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราได้นะคะเห็นไหมคะมาทีเดียวเนี่ยได้ทั้งความสุขสนุกสนานแล้วก็ยังได้สินค้าดีๆคุณภาพราคาพิเศษไปต่อที่สปอนเซอร์ใจดีของเราท่านต่อไปเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะคนนี้ขาประจำคลื่นเราค่ะเดี๋ยวนะคะทำไมเวียนหัว <laughs> คนนี้คือขาประจำคลื่นเราพี่เล็กนะคะพี่เล็กพี่เล็กมองกล้องหน่อยได้ไหมคะได้โปรดมองกล้องหน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> นี่คือนี่คือแฟนรายการตัวจริงอันนี้แจกจริงนะคะขอบคุณ พี่เพิ่มปริมาณเบาหวานแห้งใช่ไหม
หวานน้อยหวานน้อย
หวานน้อยแต่หวานนะ ขอบคุณมากค่ะ และจุดนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยผลิตภัณฑ์จากซาร่านะคะวันนี้ก็มาตั้งบูธสำหรับทุกคนที่มาร่วมลงทะเบียนตรงนี้นะอากาศช่วงนี้แบบร้อนๆ <laughs> ทีมงานคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะฝากขนมไว้หน่อยนี่สิ่งที่มีติดบ้านตลอดเวลาจริงๆเส้นหมี่อบแห้งไวๆหนึ่งเดียวที่รู้ใจเส้นหมี่ไวๆอ่ะร้องหน่อยเร็วร้องหน่อย ใจ อะไรใจ ค่ะวันนี้เขามีโปรโมชั่นเหมือนเดิมเขามีทุกครั้งค่ะมีทั้งแจกทั้งแถมทั้งลดใช่ไหมคะวันนี้มีอะไรคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามีของแจกให้ด้วยนะคะ กับการซื้อครบ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท เราจะแถมให้เป็นในส่วนของแก้ว นี่นี่แก้วแก้วอ่า
โอ้ยดีอ่ะ
ดีมากนะคะ แล้วก็ไม่หมดนะคะ เห็นนี้ไหมคะ
เห็นค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท และพิเศษสำหรับงานวันนี้เรามีนาทีทองให้ด้วย
ยังไงคะยังไงบอกได้ไหม
ขออุบไว้ก่อน
ขอบคุณมากๆนะคะน้องๆที่มาร่วมมอบโปรโมชั่นดีๆแล้วยังมีเกมด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งสปอนเซอร์ใจดีของเรา <laughs> อุ๊ยอากาศร้อนคุณผู้ชมค่ะมาแล้วมันอาจจะแบบคือต้องบอกว่าเราเพิ่งก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะคะก่อนกิจกรรมนี้เพิ่งสองวันที่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่านี่เขามากับเราด้วยยาหอมเทพจิตตาห้าม้าวันนี้มีทั้งยาดมยาลมยาหม่องตราแม่กุหลาบมาแบบจุกๆโปรโมชั่นแบบแน่นๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ยาหอมเทพจิตตาห้ามาค่ะหนึ่งหลอดหลอดเล็ก
ค่ะ
ยี่สิบ บาท หลอดใหญ่ ห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวน้ำมันค่ะ น้ำมันเสลดพังพรค่ะ วันนี้นะคะ ขวดเล็ก ยี่สิบ ขวดกลาง ห้าสิบ แล้วก็ขวดใหญ่ แปดสิบ บาท เป็นราคาพิเศษเฉพาะในงานลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเลยค่ะ
นี่ไงนี่ไงเขาบอกว่าเขาให้เฉพาะลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเท่านั้นนะคุณผู้ชมปกติไปข้างนอกไม่ได้ไม่ได้จริงๆนอกเหนือจากสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะยังมีศิลปินมากมายบนเวทีเดี๋ยวสักครู่เดียวเราได้ไปดูกิจกรรมบนเวทีไม่พอค่ะเดี๋ยวเราจะพาศิลปินแขกรับเชิญของเราในวันนี้ไปทัวร์ตลาดกับเราด้วย พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาถึงถิ่นไม่เช็คอินไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะพาไปดูด้วยนะคะสำหรับบรรยากาศที่วันนี้เรามาจัดกิจกรรมกันที่ตลาดน้ำวัดลำพญาไปดูบรรยากาศภายในตลาดกันเลยดีกว่ามีแต่ของน่าทานน่าทานมีแต่ของน่าแหม <laughs> ทั้งนั้นเลย คุณผู้ชมค่ะตลาดน้ำวัดลำพญาเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของตลาดที่แบบอยู่ในแพริมน้ำของแคร่ของแคร่บนแพเลยไปดูกันค่ะพี่มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นเรือใบ พี่จะพาไปขึ้นเรือใบไหลไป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 หุยบรรยากาศดีมากเลยอะเหมาะกับการถ่ายมิวสิกวิดีโอเชื่อไหมว่ามาบรรยากาศแพน้ำแบบนี้นึกถึงเพลงอะไรเซ็งลีฮอนะอัสซออามาเงินทองไหลมานะอาปาอากงไม่ใช่สิมันควรจะเป็นแบบกระเป๋าสมปองเออหัวใจหล่นที่สกลนครหมดดวงฤทัยอ่ะไปดูข้างในดีกว่า อุ้ยอุ้ยน่ากินมากคุณผู้ชมค่ะดูสินี่ราชากุ้งทอดตลาดน้ำวัดลำพญากุ้งทอดกุ้งแพปูทอดกุ้งนี้ใช้กุ้งสุธิราชหรือเปล่าคะพี่คิดถึงแฟนแหละดูออก <laughs> คิดถึงแฟนกุ้งทอดกุ้งแพปูทอดทอดมันปลากายแม่ขาทอดมันปลากายทอดแล้วกลายเป็นอะไรคะแม่บอกอยากโดนน้ำมันร้อนๆไหมลูกไม่ค่ะหนูขอทอดมันกล่องนึงนะคะแม่น่าทานมากเลยแล้วหนูก็ขอนี่ไฮไลท์กุ้งแพกล่องนึงนะคะแล้วหนูต้องไปรับของตรงไหนคะพี่ตรงนู้นคุณผู้ชมค่ะเราจะมายืนหลังร้านไม่ได้กินนะคะ <laughs> จุดรับอาหารก็อยู่ตรงนู้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับอาหารกันค่ะดูบรรยากาศนี่แบบเรือของแท้เรือของแท้อ่านี่นะคะจุดรับอาหารพอเราสั่งเสร็จนี่ทันสมัยมาก <laughs> หนึ่งร้อยบาทพี่จ๋าหนึ่งร้อยเรียบร้อยนะจ๊ะคุณผู้ชมและแล้วเราก็เจอแฟนพันธุ์แท้ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กคุณผู้ชมรู้ไหมเขามีกันแน่นๆจุกๆไม่มีใครไม่รู้จักเราเลยเมื่อกี้เราตะโกนถามเลยเลยใครฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กบ้างนี่ สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อปานีค่ะ
พี่ฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของจริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องเอ่ยชื่อดีเจมาให้ได้ยินบ้าง
ดีเจกระต่าย ดีเจเต้ ดีเจเต้วัชสัน
แล้วพี่ว่าหนูคือดีเจอะไรคะหนูเนี่ยชื่ออะไร
พี่อะจำนางฟ้านางฟ้า
เพราะอะไรถึงฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ฟังจริง ชอบชอบเสียงคุณด้วย ชอบเสียงคุณหัวเราะมาก
อ่ะ
แล้วก็เปิดเพลงได้ดีมาก
ชื่น ขอบพระคุณมากค่ะหนูเจอแฟนพันธุ์แท้ที่ตลาดน้ำวัดลำพญานี่หนูมีอันนี้เป็นโกโก้นะคะเป็นโกโก้สามารถกินได้ระหว่างที่เราหิวไม่ใช่แม่อันนี้เป็นลมค่ะขอบพระคุณมากนะคะฝากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราด้วยนะ
<laughs> เป็นลม ค่ะ ค่ะ
ลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนเครือข่ายของคนทั้งทั้งประเทศ
ทั้งประเทศ
ขอบคุณแม่มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กบ้างไหมคะแถวนี้มีใครฟังโอ๊ยต้องดูก่อนว่าฟังจริงเปล่ามีดีเจอะไรพอจะเอ่ยชื่อได้ไหมคะมีดีเจอะไรบ้างคะ
อ่ะมีดีเจอะไรบ้างนะลูก อันนี้ฟังทุกวันเลยไหนพูดมาซิมีดีเจอะไรบ้างอ่ะดีเจนี่นี่นี่ผู้ชายมีอะไรนะดีเจเต้อะไรนะดีเจเต้ใช่ไหม
อ่ามีดีเจอะไรมั่ง ผู้ชายมีใคร อ่าและพี่ที่สวยที่สุดในคลื่นชื่อดีเจอะไรลูกแม่อยากกระซิบ
ดีเจอะไรนี่ดีเจอะไร
ดีเจที่สวยที่สุดของคลื่นชื่ออะไร
ดีเจอะไรเนี่ย
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะเก่งมากเลยชอบชอบใครมากที่สุด
ชอบใครลูก
เจเจนางฟ้ากับแอนนี่ค่ะ
โอ้ยนี่จะต้องฟังกับแอนนี่น่ารักทำไมทำไมคุณแม่ฟังหรือเขาก็เลยเขาเลยได้ฟังเหรอคะ
เขาเขาฟังค่ะเขาต้องฟังวิทยุก่อนนอนฟังตั้งฟังตั้งแต่แบบสองสามขวบอะค่ะ
เออ จริงมาก แสดงว่าชอบเพลงลูกทุ่ง
ใช่ก็จะช่องนี้เลยวันไหนคลื่นหายก็จะหมุนหาช่องนี้ตลอด
อุ้ยขนลุกเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงคุณผู้ชมค่ะเรามีของที่ระลึกจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กให้สองอันเลยนี่ค่ะคุณแม่คุณลูกเอาคุณลูกเอาไปเลยค่ะ
อ่า อ่ะขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ
อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนางฟ้าเจอแฟนรายการตัวจริงนะคะเดินซื้อของก่อนจะเข้าชมคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ประเชิญครับ
พี่มาจาก
สุพรรณบุรีครับ
นี่เห็นไหมช้อปปิ้งก่อน
ครับ
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วจะทำไม
เดี๋ยวเข้าไปดูครับลงทะเบียนแล้ว
เออนี่แฟนพันธุ์แท้ลูกทุ่งได้บอกชอบฟังใครอ่ะช่วงใครคะปกติได้ฟังช่วงใคร
อ่า ผมประมาณตีสาม
ตีสามตีสามวะค่ะหนูลุกไปฉี่พอดีเลยอ่ะตีสามนี่ก็พี่เอ๋
อ่าเอครับนครสวรรค์
แล้วช่วงโอ้โห แล้วช่วงกลางวันกลางวันไม่ฟังเลยเหรอคะช่วงสักประมาณแบบอาหารเที่ยงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ฟังเลยเหรอคะ
ฟังเหมือนกันครับฟัง
เขาเขาชื่ออะไรคะดีเจ
นางฟ้าครับ
พี่เจอตัวจริงแล้วพี่รู้สึกไงคะ
ดีใจมากครับ
แค่นั้นเองเหรอคะ เขาสวยไหมคะ
สวยครับ สวย
<laughs> นี่แหละสบายใจแล้วเพราะฉะนั้นเราเจอแฟนพันธุ์แท้เราต้องมอบของที่ระลึกให้พี่นะคะ
ขอบคุณมากครับ
มีความสุขมากๆนะคะเดี๋ยวไปชมกิจกรรมบนเวทีกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
บอกแล้วว่าหนูสวยคุณผู้ชมค่ะมาถึงตรงนี้ต้องขออนุญาตเบรกการทำงานนะคะเพราะว่าอันนี้จริงนะอันนี้ไม่ได้แสดงนะเป็นคนชอบกินขนมนี่เรียกอะไรเรียกไม่ค่อยเป็นอะไรชอบกินรสแห้วมีหน้าแห้วทุกอย่างเลยลอตเตอรี่ก็แห้ว <laughs> เกี่ยวไหมพี่ไม่เกี่ยวเนาะมันเกี่ยวที่ดวงเราไม่ได้เกี่ยวกับขนมใช่ไหมนี่ค่ะชอยู่ที่ร้านขนมตะโก้มนกะทิคือส่วนตัวเป็นคนชอบกินกะทิแล้วดูกะทิพี่เขาอะรู้เลยดีกะทิดีๆหากินยากพี่ขาถ้วยเท่าไหร่คะ
ถ้วยละยี่สิบค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นห้าฟรีหนึ่งค่ะ
อันนี้ โอ้โหงั้นจัดไปเลยถามก่อนว่าเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงทุกวันเลยอะคะ
อ่าทุกวันอ่าทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมง
ของเราจะเปิดประมาณอ่าเก้าโมงจนถึงประมาณบ่ายบ่ายสองก็เก็บร้านแล้ว
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นจัดเลยค่ะพี่ค่ะ เฮ้ยได้มาแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่แบบฉ่ำๆแบบกะทิเขาดีกะทิเขาฉ่ำๆได้มาแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตเบรกไปทานอะไรอร่อยๆแบบนี้ก่อนนะเธอ
ว่าของกินที่เนี่ยเยอะ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมเราเจอทีมงาน
อะไรมาฝากหรือเปล่าเนี่ย
ขอขอมิวสิกปังปัง
ของกินของกินที่เนี่ยเยอะ แต่คุณไม่ควรจะต้องไปคุยอะไรกิน
ไม่ คุณผู้ชมค่ะนี่เที่ยวลุยทุ่งมาชนกันกับทูบใช่ไหมทูบ
มาเดินทูบ
ทูบทูบทูบทำอะไรดิใช่ไหมเนี่ย
คืออย่างนี้ เดี๋ยวเรามีงานคอนเสิร์ต
เออต้องทุบ
เราจะมีงานคอนเสิร์ตใช่แต่ก่อนที่จะแบบว่าเจอเจอกับศิลปินน่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาหาอะไรกินก่อน
เมื่อกี้เราเจอคุณผู้ฟังที่ฟังคุณด้วยตีสามเขาบอกว่าเราถามว่าฟังจริงเปล่าใครจัดดีเจเอนพศร
เอ้ย ร้านไหนร้านไหน
คนฟังเขามาจากสุพรรณ
เขากลับไปแล้วอะ
ยัง เฮ้ยแล้วเมื่อกี้นี้นะฉันไปตรงแพปุ๊บอะบรรยากาศแพ
ทำไม เฮ้ยเธอลงหรือเปล่าเธอลงแล้วเธอเปียกเธอตัวเธอเปียกมาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ลงไม่ได้ลงที่เปียกอยู่คือฉี่เราเป็นเยี่ยวเล็ก เมื่อกี้เราเดินไปตรงแพปุ๊บแล้วบอกโอ้โหบรรยากาศแบบเนี้ยนะ
เออ
เราคิดถึงเพลงอะไรหรือว่า
เพลงอะไรอ่ะ
เซงลีฮอนนะ
เนี่ยเซงลีฮอนะอาซออามา
ไม่ต้องฟังแล้วเพลงนี้ค่ะไม่ต้องเปิดด้วย คุณจะไปแจกของนี้ใช่ไหมคะขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมคะ
เนี่ยของเยอะเลยคุณถ้าเกิดเวลามาเจอ
ไม่นี้ไม่ต้องใช้ใช้
เวลามามา มาเจอพวกเราเนี่ยคุณได้ล้วงไข่นะจ๊ะ
ล้วงไข่ล้วงไข่เต้วัฒสันไหน เดี๋ยวสองคนนี้ร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะวันนี้ เดี๋ยวไปตามความสนุกบนเวทีกันค่ะในเรื่องเช็คอินตลาดน้ำวัดลำพญา เอาคุณผู้ชมค่ะตอนนี้แขกรับเชิญของเราเป็นหนึ่งในศิลปินที่มา Network Check In กับเราด้วยสวัสดีค่ะพี่จอย
สวัสดีนางฟ้านะคร
อ๋อพี่จอยคะ
ับปุ๊กกี้นางฟ้า
นี่ครั้งแรกของการมาเยือนตลาดน้ำวัดลำพญาหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่มีครั้งก่อนเลย
ไม่มีครั้งก่อน
มีครั้งเดียวเลย
พูดให้พูดพูดพูดให้งงๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะคุยด้วยแล้วก็พาพี่จอยเดินทัวร์ตลาดพี่จอยคะพี่จะมีโอกาสแบบไปเที่ยวพวกตลาดน้ำอะไรแบบนี้เคยมีโอกาสไปบ้างไหมคะ
ว่าว่ายังไงนะ สับสนนะ ก็หลักใหญ่ๆก็จะเป็นอัมพวา
อ่า
ซึ่งซึ่งจะไปสองครั้งแล้ว
สองทาง
ที่ดำเนินเนาะ
หลักๆคือไปกินหรือไปช็อปของใช้
หมูสองอย่างเลยแต่เดี๋ยวมาของของใช้ก็มีบ้างเล็กน้อยแต่เดี๋ยวมาก็จะไปหากินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าของอร่อยอะไรเงี้ย
สองอย่าง อืมอุ้ย
เอ้านางฟ้าเจอใคร
อุ้ย เจอปฏิทินค่ะพี่จอยดูปฏิทินดูมันมีอะไรพิเศษ
โอ้โห อันนี้ เอฟ ซี ป่ะเนี่ย เอฟ ซี ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเราป่ะ
แค่เขาไม่ใช่ เอฟ ซี เขาไม่มีปฏิทินนะคะ
โอ้โหน่ารักมากเลยครับโอ้โหดีมาก
คือปฏิทินของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอะนอกจากจะดูวันที่ได้เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะคะ เวลาท้องผูกเมื่อไหร่นะป้านะดูหน้าดีเจปุ๊บหายเลย
อ๋อ <laughs>
เคยชอบกินอะไรมั้งไหมเป็นพิเศษแบบเวลามาตลาดน้ำเราจะเห็นมีทั้งขนมไทย ก๋วยจั๊บบัวลอยก็มี
บัว อ๋อ บัวลอยโบราณแบบว่าอาหารโบราณก๋วยเตี๋ยวก็ยังเป็นก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่เลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ใช่ที่เขาสมัยที่เราเด็กๆอ่ะ
กุ้งต้องมีกุ้งแห้ง
โอ้โหอร่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวเราพาพี่จ่อยไปทานอะไรอร่อยอร่อยวันนี้ทานอะไรมาหรือยังถามก่อน
ก็รายการบอกว่าไม่ต้องให้กินเราต้องเมื่อวานก็เลยอดเอาไว้เพิ่งเมื่อกี้
เออมาถ่ายถ่ายรายการไม่ได้มาตรวจเลือดค่ะกินได้ค่ะ
<laughs> กินได้ครับ
เดี๋ยวพาไปชมอาหารอร่อยอร่อยกัน
ดีมากครับ
คุณผู้ชมค่ะพาพี่จ่อยมาทัวร์ตลาดของกินกันบ้างดีกว่าเพราะดูแล้วพี่จ่อยแบบอยากกินทุกอย่างแต่ว่าเราจะกินทุกอย่างไม่ได้
ไม่ได้
เพราะเรามีกระเพาะแค่นี้ไปกันเลยค่ะไปดูว่าพี่จ่อยอยากทานอะไรวันนี้มา
จริงมากนะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตซื้อ มะขามเทศ
อ่า
พี่เลือกเลยค่ะเดี๋ยวหนูจ่ายให้มากับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งทีแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่จ่อยมาขออุดหนุนเลือกเลยค่ะพี่แม่เคยฟังเพลงพี่จ่อยรวมมิตรไหมคะ
แต่ว่า
พี่พี่จ่อยขอสักท่อนหน่อยสิคะเพลงอะไรก็ได้ของพี่จ่อยให้แม่ฟังเผื่อแม่เขาจะแถมให้เราสี่ถุง
<laughs>
อยากให้ให้ลองให้เพลงให้แม่ฟังสักท่อนหนึ่งค่ะพี่จ่อย
บ้านอยู่บุรีรัมย์อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา นี่
โอ้ยแม่ แม่ศิลปินมาร้องเพลงสดๆให้แม่ฟังเอาพี่จ่อยเลือกเลยค่ะพี่จ่อยเลือกเลย
เดี๋ยวเป็นทางการก่อนนะฟ้าอันนี้จะเป็นพันธุ์ชมพูมีเกษตรปนไหมครับแม่
มีแต่
ถ้าพันธุ์เกษตรมีก็จะ อีกแบบอีกแบบหนึ่งพี่จ่อยเรื่องมันก็จะไม่
พี่จ่อยเลือกเลยเลือกเลย
มันจะอายนะ
ไม่ต้องอาย
อ่าไม่ใช่โอ้โห
บอกว่าอยากทานห่อหมกกับทอดมันใช่ไหมคะ
อันนี้ซึ่งอยากกินมานานก็อยากอยู่แต่เราจะหาซื้อร้านไหนอ่ะ
และ หนูใช้จมูกดีกว่าหนูเป็นคนจมูกดี
เอาพี่สุ <laughs> ไม่ไกลใช่ไหม
จมูกหนูดีพี่ไว้พี่ นี่ไง
ฮะ
ทอดมันและห่อหมก
โอ้โหแสดงว่านี่ถ้าไม่ได้น้องบุกกี้นี่คือไม่รู้เลยนะ
อุ้ยพี่เขาเรียกพี่จ่อยด้วยนะเมื่อกี้ พี่สวัสดีค่ะ
อะไรครับ
พี่ค่ะพี่จ่อยอยากทานห่อหมกแนะนำหน่อยสิคะ
น้องเขาบอกไว้อยู่ว่าพี่จ่อยชอบพุงพอดีมี
โอ๊ยมีคนกระซิบแล้วมีพุงอ่ะของพุงหนึ่ง
โอ้
ค่ะแล้วก็เขาสั่งเนื้อไว้หนึ่งค่ะ
และไอ้ หนึ่งอ่ะแล้วทอดมันทอดมันชุดหนึ่งด้วย
ถ้ามันอันนี้ห้าสิบอันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
พี่จ่อยเอากินไหนหมดร้อยหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้พุงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอพุงเหรอ
พุงปลาช่อนนะไม่ได้พุงไหมคะ
<laughs> ไม่สิพุงปลาช่อน
พุงไข่อันนี้ไข่
ไข่อย่างเดียวค่ะไข่
อ๋อไข่ไข่ปลาช่อนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
เอ้ยชอบพี่จ่อยเขาขอหนึ่งเพลงค่ะพี่จ่อย
บ้านอยู่บุรีรัมย์ อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา และมีจดหมายชายบอกเลิกรามีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น
ติดตามและขอเพลงได้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กขอบคุณค่ะ พี่จ่อยพี่จ่อย
ครับผม
หนูว่ามันได้เวลาที่พี่ต้องไปร้องเพลงแล้วนะคะ
อ๋อคอนเสิร์ตที่ลำพญา
ใช่ค่ะ
เอาแล้วทำไมดีทันไหม
ทันค่ะคุณผู้ชมค่ะเราของกินเยอะแล้วค่ะพี่จ่อยไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวจะต้องไปร้องเพลงบนเวทีนะคะตามมาเลยค่ะไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดีกว่า
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นจากบางรักส่งเธอหลัดหลัดเธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า
สักครู่ครับสักครู่ อันนี้โอ้โหดีเจนางฟ้า
มาอีกแล้ว เนี่ยพี่จ่อยพี่จ่อย
พี่จอยจำได้
พี่จ่อย เออเป็นแฟนดูซิกระเป๋าตังค์ใครหายมาไปอยู่ที่หนูหมดแล้ว นี่ค่ะพี่จ่อยค่ะ
อ๋อนี่คือจะไปหลังเวทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับโอ้ดีเจนางฟ้าด้วย
ขอเสียงปรบมือให้พี่จ่อยเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับเกมสนุกสนุกร่วมลุ้นเสื้อพร้อมลายเซ็นจากพี่จ่อยกันค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่จ่อยเซ็นหน่อยนะคะดึงตึงตึงพี่จ่อยดึงคนละค่ะ
ครับ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งข นี้ หัวตะปานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
เต็งลีฮอนะอาซออามาเงินทองไหลมานะอาปาอากงและสุขภาพดีดีไม่มีลืมไม่มีลงฐานะมั่นคงร่ำรวยร่ำรวย
คุณผู้ชมค่ะศิลปินอีกหนึ่งท่านที่หลายคนรอคอยวันนี้นะคะ ที่มา Network Check In ที่ตลาดน้ำวัดลำพญากับน้องลีโอ ตอนนี้ค่ะนางฟ้าบุกมาถึงรถเลยค่ะ รถตู้ส่วนตัว ไปตามน้องกันดูดีกว่าว่าน้องทำอะไรแอบดูได้บอกไม่รู้นะ สวัสดีค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะลีโอครับเอาเป็นไงคะวันนี้เป็นครั้งแรกด้วยใช่ป่ะน้องหัง
ตื่นเต้นเลยใช่ครั้งแรกใช่ใช่ใช่
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
กับเวทีลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ตื่นเต้นครับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มามาเยือนมาสนุกในที่นี่
เออ ช่วงนี้เห็นงานแบบก็แน่นอยู่เหมือนกันเนาะพักผ่อนเต็มที่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เต็มที่ครับก็มาเต็มที่บนรถ
เต็มที่หมดแล้วแล้วจะบอกว่าตอนนี้กระแสเพลงหมดดวงฤทัยมาแรงสุดๆในลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอยากจะบอกอะไรแฟนๆคะว่า
โอ้ โหต้องอยากอยากจะขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกคนนะครับผมแล้วก็ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจมาฟังกันเยอะๆนะขอบคุณมากๆครับ
วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆบ้าง
ฮะ
วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ฝากแฟนๆ
spoil เหรอ spoil นิดนึง
spoil ได้
spoil ก็คือหมดดวงฤทัยเพลงใหม่ของผมวันนี้ได้ฟังสดๆแน่ๆที่วันนี้
เออ
อ่าแล้วก็สนุกสนานกันแน่นอนครับ
แฟนๆจากวันนั้นถึงวันนี้มันเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆรู้สึกยังไงที่เราแบบมี เอฟ ซี มากมายขนาดนี้
เราก็เป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ที่หาประสบการณ์ประกวดไปนู่นนี่นั่นแล้วก็กลายมาเป็นศิลปินก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีครอบครัวที่แบบอบอุ่นและใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาเติมเต็มเข้ามามีส่วนร่วมมาสนุกสนานในชีวิตผมเป็นพลังบวกให้กันและกันขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ ชีวิตของลีโออาทิตย์จากวันนั้นถึงวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โฮถือว่าเปลี่ยนแปลงแบบ <tsk> เห็นได้ชัดนะจากจากเด็กน้อยที่ที่แข่งขันโดยการแบบแข่งกับคนนู้นคนนี้ประกวดนู่นนั่นไม่ได้มีอะไรแบบไกลกับคุณแม่สองคนจากตอนนี้กลายมาเป็นกลายมาเป็นหลายๆคนที่มีคนรอบข้างคอยให้กำลังใจคอย
ค่ะ
support เราแบบ มันใจฟูมาก
ค่ะ มีเป้าหมายไหมว่าอยากจะให้มันไปสุดอยู่ตรงไหนหรือว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ผมทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดครับทำไปเรื่อยๆเป็นเป็นคนที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้แฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงได้รับชมอย่างงี้ครับผมไปเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะเอาละเดี๋ยวเราได้ไปสนุกสนานบนเวทีกับน้องแน่นอนนะคะวันนี้มีเพลงเพราะๆมาฝากเราลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกันแบบเพียบๆขอบคุณมากๆเลยค่ะลีโอสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ดังสอนรักปากลงวางใจหาใครจะเหมือนเฝ้าคิดถึงคันหนึ่งหลายเดือนใจเตือนว่ารักไม่แปลเสื่อมคลายหากแม่นวลนางรับรักพี่นี้แม้เดือนและดาวที่ลอยบนฟ้าไกลพี่จะเอาลงมาถวายหากเหลือพี่นี้ไว้เป็นคู่ไม้จะไม่รักใคร แล้วชาตินี้
โอ้วันนี้เป็นยังไงคะสนุกสนานมากเลยทีเดียวกับภาพบรรยากาศของเรา Network Check In ที่ตลาดน้ำวัดลำพญา ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อย่าลืมร่วมสนุกเล่นเกมกันนะคะ เรามีเสื้อยืดจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กพร้อมลายเซ็นพี่จ่อยลมมินแล้วก็น้องลีโออาทิตย์มาฝากแฟนๆรายการทุกท่าน ที่สำคัญอย่าลืม subscribe YouTube ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ติดตามในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok แฟนเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วย ตอนนี้ลาไปก่อนนะคะเพราะว่าเพลงลีโอสนุกมากเลยค่ะ เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้ากับเที่ยวลุยทุ่งสวัสดีค่ะ
ร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกเสื้อลูกทุ่งเน็ตเวิร์กพร้อมลายเซ็น กิจกรรมในวันนี้มีศิลปินมาทั้งหมดกี่คน ชื่ออะไรบ้างคะ